กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมอำนาจวิลาวัลย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตเขตเลือกตั้งที่1จังหวัดปราจีนบุรีพรรคภูมิใจไทย สืบเนื่องจากเมื่อวันอังคารที่2กุมภาพันธ์ ผมได้นำหนังสือร้องเรียนจากพี่น้องชาวตำบลบางเตย บางยาง บางแตนอำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี พี่น้องบางกระเจ็ด หัวไซตำบลบางค้าจังหวัดฉะเชิงเทรา มาไปร้องเรียนต่อท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้วก็วันที่4กุมภาพันธ์ผมได้นำเรื่อง ต่างๆมาร้องเรียนกับ ท่านประธานสภาณ การหารือแห่งนี้นะครับ แต่ตั้งแต่ วันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่ได้รับการ ตอบสนองจาก กรมชลประทานแต่อย่างใดผมขอภาพสไลด์ จากห้องส่งด้วยครับ ครับจะเห็นได้ว่าการระบายน้ำจากเขื่อนนฤบดินทร์จินดานะครับ ตั้งแต่วันที่ร้องขอนะครับวันละ3ล้านคิว นะครับ ต่อ1วัน เป็นเวลา10วันจำนวน30ล้านคิว แต่ว่า ทางเขื่อนนฤบดินทร์จินดาไม่ได้ ทำ ตามความต้องการของพี่น้อง ชาวอำเภอบ้านสร้างและชาวอำเภอบางค้าแต่อย่างใดนะครับ จะเห็นได้ว่าการระบายน้ำยังอยู่ ในระดับ ที่ ไม่มากพอนะครับที่จะผลักดันน้ำเค็มได้นะครับ จึง พี่น้องจึงนำฝากผมมาถาม ท่านประธานว่าเวทีแห่งนี้นะครับที่เรามาปรึกษาหารือกันวันละ2 นาทีเนี่ยนะครับนำไปสู่การแก้ไขพี่น้องประชาชนจริงหรือไม่นะครับหรือว่าเป็นการ มาพูดกันไปเพื่อให้ผ่านๆไปแล้วก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ จึงอยากได้คำชี้แจงที่ชัดเจนนะครับ เป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อผมจะได้นำไปบอกกับพี่น้องประชาชนได้ว่าการที่ เราร้องขอมาแล้วไม่สามารถทำให้ได้เนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับเพราะดูจากน้ำในเขื่อนตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ทำไมถึงไม่สามารถที่จะ ผันไปพี่น้องประชาชนได้เพราะพี่น้องประชาชน ขอมาเพียงแค่นิดหน่อยเองนะครับ30ล้านคิวจาก น้ำในเขื่อน180กว่าล้านคิวนะครับมันเป็น อะไรที่ชาวบ้านสงสัยว่าการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนนะครับ เราทำกันอย่างไรนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวนาเนี่ย ไม่สามารถที่จะใช้น้ำได้ ในเขื่อนได้เลยเหรอนะครับก็เป็นข้อสงสัยนะครับก็อยากให้ท่านประธาน ได้ช่วยโปรดพิจารณาแล้วก็ให้ท่านมีผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้ดำเนินการแล้วก็แจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรให้กับผมด้วยนะครับผมจะได้นำไปบอกพี่น้อง ชาวบ้านในเขตพื้นที่ทำนาผมได้ถูกต้องว่าเป็นเพราะเหตุใดถึงไม่สามารถบริหารจัดการได้ครับขอบคุณครับ
ครับเกินไป1 นาทีเลยครับ แต่บังเอิญว่า ได้มีการเปลี่ยนแต่ผม